สวัสดีป้อแม่ปี้น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมตี้ฮับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้มาแอ่วเมืองแป้นะครับ ก็ต๋อนเจ๊าไปธุระตี้เจียงฮายมานะครับ อันนี้ก็กลับมาแป้แหมรอบนะครับ ก็นี่ต๋อนไอ้บ่าย 3 นะครับ เดี๋ยวจะออกไปแอ่วเล่นไอ้แม่น้ำยมสักกำนะครับ ไปแอ่วหอหมายตกป๋าเล่นนะครับ แต่คงมีเวลาตกได้แป๊บเดียวนะครับ มีเวลานักนะครับ มาแอ่วชมบรรยากาศเล่นๆ กั๋นนะครับ บ่ฮู้จะลงได้บ่ได้บ่ฮู้นะครับ เพราะว่าน้ำแม่น้ำยมเพิ่งแห้งไปนะครับ เดี๋ยวไปแอ่วไปผ่อด้วยกั๋นนะครับ นี่ก็บรรยากาศตี้บ้านนะครับ อันนี้ท้ายหมู่บ้านนะครับ มาเมืองแป้แต่ว่าเมื่อแลงนะครับ มาเถิงนี่ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ มาก็ฝนตกหนักนะครับ เอาแต่เสื้อแขนยาวมา นึกว่ามันจะเข้าหน้าหนาวนะครับ บ่หนาวเตื้อนะครับ ตางเหนือนะครับ มานี่ฝนตกตั้งแต่ตะวานะครับ วันนี้ก็ตกนะครับ ไปเจียงฮายแต่เจ๊าก็ตกตลอดตางนะครับ อันนี้ก็เป๋นหมายตี้มาจอมสมัยแต่ก่อนนะครับ ทุกๆ เทศกาลนะครับ เวลามาบ้านก็จะมาเพ่นะครับ มาแอ่วตกจอมป๋าเพ่นะครับ บ่ฮู้จะลงได้ก่อนะครับ เพราะรอบแล้วมาลงนี่รถติดนะครับ เพราะน้ำแม่ยมมันเถิงแห้งนะครับ ลองลุ้นผ่อนะครับ ไปได้บ่ได้นะครับ ถ้าฝนตกนะอย่าเละออกนะครับ โอ้ ขี้โป้ น้ำก่ำลังแห้งนะครับ เดี๋ยวจะมาแหมเตื้อก็ปุ้นนะครับ สิ้นปี๋นะครับ สิ้นปี๋หยุด โรงงานหยุดนะครับ ได้มาแอ่วแหมเตื้อนะครับ วันนี้เวลามี 2-3 ชั่วโมงนะครับ พูกเมื่อเจ๊าก็ต้องกลับอยุธยาต่อนะครับ แอ่วผ่อกั๋นนะครับ ดูกั๋นนะครับ ว่าจะลงตางใดดีนะครับ ปุ๊บ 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 สมัยแต่ก่อนนี่ป๋านักนะครับ ต๋อนตี้คนบ่ใค่หุมตกป๋า บ่ใค่เล่นเบ็ดกั๋นนะครับ แต่มาเดี๋ยวนี้ ตังใดก็ตังตกป๋านะครับ ปะตังใดก็คนถือเบ็ดนะครับ มาเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นนะครับ มาดูกั๋น โอ้ นี่ครับ ฝนตกเนี่ยขึ้นบ่ได้เลยนะครับ นะครับ ล้อรถ ล้างมาจัดดีอะ มาลุยขี้โป้มแล้ว อ่ะ มาผ่อหมายกั๋นนะครับ โอ้ แดดฮ้อน โอ้ น้ำยังแดงอยู่นะครับ ถ้าเหมาะตังน้ำไหลปู้นนะครับ ตังน้ำไหลปู้นนะครับ อย่าเหมาะนะครับ ถ้าตัดป่าปู้นจัดเหมาะนะครับ แต่เอาข้ามไปตังลายปู้นบ่ได้นะครับ ข้ามลายบ่ได้ เดี๋ยวต้องไปปู้นนะครับ เอารถไปจอดตังปู้นนะครับ ไป ย้ายตี้จอดรถกั๋นนะครับ ย้ายไปตังน้ำไหลปู้นนะครับ ติด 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 บ่ติด หน้าต๋อนน้ำท่วมมันเป๋นขี้โคลนนะครับ ส่วนมากเป๋นโคลนไหลมานะครับ ตี้รถมาเฮาไปเจอหลุมตี้เฮาบ่ฮู้เนี่ย ติดนะครับ ลองดู เข้าฮ่มนี่นะครับ โอ้ ได้ฮ่มแล้ว ได้ฮ่มแล้ว ก็ไปล้างเอา ขอบ่ได้ติดลมอย่างเดียวก็ปอ เพื่อความปลอดภัย อ่ะ ลงไปดูหมายกั๋นนะครับ เอาแล้วมาจอดปุ้นนะครับ ปื้นก็ไม้ปุ้นนะครับ รถขึ้นบ่ได้นะครับ ล้อปั่นเลยนะครับ ระแวงอยู่นะครับ โอ้ เหมาะเข้าดาวน์นะครับ สิ้นปีนะครับ แถวนี้นะครับ มากางเต็นท์นอนนี่นะครับ จอมป่า จาดเหมาะนะครับ แต่จะมา จะมาก็บ่ได้มาสักเตื้อนะครับ มันหนาวนะครับ เมื่อคืน อดหนาวบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองลงหลุมนี่ดูนะครับ มาครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ มาฮับชมคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะได้บ่ได้นะครับ มาลองลุ้นเขากันนะครับ ตกปลาแม่น้ำยมนะครับ ครับ ฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับ